อ่ะ
ไปขึ้นรถกัน
เว้าอีกเว้าอีกเว้าอีก
เดี๋ยวไปขึ้นรถกันด้วยเดี๋ยวไปขึ้นรถ
อ่า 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 อ่ามีหยังไก่ว่าให้บ้าไม่ว่าให้ท้าไปกัน เออ เออ เออยับไปยับมาก็ ขับรถขับไล่แล้วโปรดระวังนะ
เอาไปฝากงานฝากงานค่ะ
อันบักเขียบนะไปงา เออ อ่า เออบักเขียบนะไปให้ย่าเก็บไว้ให้ลูกให้พ่อเด้อให้พ่อบอยเด้อ บักเขียบเด้อบักโซดินทุกแล้วต้มแล้วเด้อเอาไปเด้อให้ข้าเจ้ากิน อ่า โอเคโอเคว่ะ
โอเค
เออว่าจบแล้วโอเคว่าโอเค
โอเคจ้า
เออโอเคโอเคโอเค
แม่บีโอเคป่ะแม่บี
โอเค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 
อืม
ตา
เออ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 
แม่นี่ก็จบแล้วมาดิ
งาเดี๋ยว เออเออไปทางพี่มาทางพี่มาตีทางพี่โอเคมาเอามาเอามา เอาไปเว่าอีกก็
โอเคจ้า
อันเออน้องพลอยบอกเออน้องพลอยบอกว่านี่น้องพลอยบอกว่านี่ น้องพลอยบอกว่าอังซี่เนี่ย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 นี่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  เออจวงเออจวง จวงให้นั่ง เออ